แปดสิบคูณสิบเป็นเท่าไหร่แปดร้อย แปดร้อย มันมาแล้ว อ่ะสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับติงลี่หยางสล็อตนะครับวันนี้มาเล่นเกมมังกรแห่งโชคลาภนะครับหรือ Future Dragon นะครับผม โอเคเอ้ย สวยงามอลังการนะครับ เนี่ยดูมังกรเขาทำโอ้ชุบโป๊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 ครับ เหมือนเดิมครับ ขอ bet น้อยๆวันนี้ขอ bet น้อยสัก ทุนสามร้อยเริ่มสามบาทไป ทุนสามร้อยนะครับผมดูดูพี่มังกรเขาครับโจะโยครับโยครับ ไปครับใส่เทอร์โบเหมือนเดิมครับ auto สิบทีล้างหน้าเสือครับผม มาถึงใส่สิบทีก่อนเอ้ย มาถึงวายก้อนโตเลยนะครับเป็นไงเรา เจ็ดสิบห้าบาทอะ bet สามบาทอะ bet สามสิบก็เจ็ดร้อยห้าสิบอะอื
<laughs> Yeah, boy.
ม อีกแล้วนะครับรางวัลก้อนโตผม โอ้มังกรนะมังกรนะ ไปครับลุยต่อครับผม อือเออไปอีกอีกไหมโดดไหม เอ้ยอันนี้ใช้โดดหรือใช้บินนี่ เก้าสิบบาทเอาดี ทุนสามร้อยอ่ะห้าร้อยแล้วอ่ะ เออ เพิ่มเบ็ด ห้าบาทเมื่อกี้เราล้างหน้าเสือไปแล้วนะครับผม ไปอีกสิบทีครับ เอ้ย พี่ๆคนไหนสงสัยผมเล่นเกมไหนหรือที่ไหนนะครับ ลิงก์ด้านใต้เลยคอมเมนต์คอมเมนต์ ตามมาได้เลยตามมาดีตามมาดีการหมุนแปดทีครับผม ไหนวายเข้าดีไหมเกมนี้ Dragon Future นะครับหรือ มังกรแห่งโชคลาภนะครับผมลาบหมูลาบวัวครับพัมพามครับ เล่นเองตบเองครับผม อะไรอ่ะ รางวัลรวม สิบสี่บาท อู้ซื้อข้าวให้หมาก็บอกอิ่ม เอ ทีตะกี้นะ ไปอีกขอเพิ่มเบ็ด ขอล็อบบอมแบมแปดบาท เราไม่ใส่พอดีเนาะรอบนี้ นี่เป็นตาขัดใจแท้ ไม่ใส่ห้าบาทสิบบาทดีๆ คูณห้าดีๆเนี่ยดูดิใส่สามบาทแล้วมานี่แปดบาทก็มานี่ ไปดิ เอ้ย เอาแล้ว ทำไมมันไม่มาล่ะ เอาแล้ว เพิ่มเบ็ด จะสู้พลังเงินได้ไงอ่ะ สิบที หมุนไป อืม อืม อ๋อ ตัวคูณอยู่นี่ นี่ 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 แต่มันไม่ให้นี่ มันหมุนให้อยู่ แต่มันไม่ให้เราคูณนี่ สี่บาทนี่ เอ้ย อีกสิบที อย่าทำอย่างนี้ เออ เออ บอกว่าอย่าทำแบบนี้ พระถังซัมจั๋งช่วยรวย เออ เออ คูณสองเข้าไปครับผม สองร้อยบาท สองร้อยบาท เอ อีกสิบที ใส่อยู่เงี้ยแหละ สิบทีเงี้ยแหละ นี่แหละ เออ เออ อย่านะ อย่านะ แต่ถ้าหมดผมหมดนี่ก็พอเหมือนกันนะครับผม ทุนมาวันละนิด กำไรวันละเพียบ ไม่งั้นเราแย่เลยนะครับผม เอ้ย ขึ้นพันแล้ว จะขึ้นพันแล้ว เอ้ย
Yeah, boy.
อย่างน้อยเราก็ไม่ตกนะครับผม อีกสิบทีครับผม ทุนสามร้อยบาท เอ้ย เอ้ย หมุนแปดทีครับ หมุนแปดทีครับ เออ ไปดิ คูณสิบสอง ว้าว เออ โอ้ คูณสิบสองมันคือได้น้อยแท้วะ เจ็ดสิบกว่าบาทเอง มาอีกดิลูก ทำไมอะ ทำไมว่าอย่างเงี้ย ทำไมเจ็ดสิบสองบาทอะ วายอยู่ไหนอะวายอะ โดดไปไหม โอ้ไม่โดดว่ะ อู้ทุลักทุเลอยู่นะนี่ ขอเพิ่มเบ็ดไป รู้สึก รู้สึกช้าแล้ว ขาดใจแล้ว เอ้ย สี่สิบคูณสิบ สี่ร้อยไหม <laughs> เออ สี่ร้อยมาแล้ว เออ นี่ ต้องเพิ่มเบ็ดว่ะ แปดสิบคูณสิบ เป็นเท่าไหร่ แปดร้อย แปดร้อย มันมาแล้ว มา อีกสิบที เฮ้ย โชคลาภผมเป็นไง ลาบไหมล่ะ โดนลาบซะแล้วนี่ เออ อุ้ยเกือบ ขาดตัวหนึ่ง ไปอีก สิบที คูณห้าปั๊ม ห้าร้อย มันค่อยๆแจกว่ะอันนี้ เออ สองพันแล้ว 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 ขอกำไร สามพันไป โอ้ ดูมันขึ้น ดูแล้วยากละ ยากละ ยี่สิบ สองพัน โอเค ใส่สิบที ถ้าตกต่ำกว่าเหลือ น้อยกว่าพันหนึ่งไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าทุนสามร้อยได้มาพันหนึ่งนี่กำไรเจ็ดร้อยผมโอเคแล้วนะ โอ้ ตายแล้วตายแล้ว เกือบดับแต่กลับมาได้บ่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม มาลุ้นกันนะครับผม สามพันสักทีลูก คูณเท่าไหร่อ่ะ ไม่คูณสิบให้อ่ะ คูณสิบให้หน่อยดี สองพันแล้ว โอ้ ไม่มาเลยเว้ย สองร้อยกว่าบาท สองร้อยแปดสิบแปดบาทลูก มา สุดท้ายแล้ว สุดท้ายท้ายสุดแล้ว สามสิบบาท สิบทีนะครับผม เรายังเป็นกำไรอยู่นะครับ โอ้ ไม่ตุ้มใหญ่ให้ซะหน่อยเลย ไม่เป็นไรครับ มาเล่นให้พี่ๆเพื่อนๆดูครับผมว่าเกมนี้นะเป็นยังไงนะ นี่ เขาก็จ่ายเราอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายเลยนะครับ เออ โอเค ทุนสามร้อยกำไรสองพันนะ นี่แหละ เอานี่แหละ สามร้อยกำไรสองพัน นี่บทจะไม่จ่ายนะครับ เออ แต่ก็ไม่ขาดทุนอ่ะ ก็กำไรอ่ะ กำไรมาพันเจ็ดอ่ะ เอา ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ เอา โอเค เป็นวิทยาทานนะครับ สำหรับเกมที่มันปั่นไม่ขึ้น แบบไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเยอะมากอะนะ เนี่ยให้พอเพียงพอก่อน อ่ะ เรา เราเค้นแล้ว เราพยายามแล้ว มันไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็พอเท่านี้ดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเกมหน้านะครับ เรามาหาเกมมันเฟี้ยวๆกว่านี้หน่อยนะ พี่ๆคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เล่นเกมไหนเบ็ดเท่าไหร่นะครับ โอเค วันนี้ติงลี่หยางขอตัวก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม